ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่คนอยากลงเรือน่ะอยากลง เข้าใจเราหน่อย
เอ้ยรถหายไปไหนอะรถอะ โอ้ยฝั่งนู้นฝั่งตรงนี้มีเรือเยอะมากเลยตรงเนี้ย
โอ้โหคุณนาย ก็เนี่ยคือเขาเข้าได้เขาถึงนะ
อ๋อ อยากไปอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
แค่ออกเราจะออกไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวเรากลับตรงนี้ได้เลยเนาะ
ตรงนี้ตื่นแล้วก็หันไปให้เขาหันรถให้
เยี่ยมเยี่ยม